สวัสดีครับ วันนี้พามาแกะกล่องรองเท้าคู่ใหม่กันครับ กับคู่นี้เลย Qiaodan Flying Plaid 1.5 ครับ รูปทรงโฉบเฉี่ยว ดูทันสมัย ล้ำยุคล้ำสมัยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ เพิ่งออกมาได้ไม่นาน เห็นตัวจริงแล้วการออกแบบถือว่าสวยและโดดเด่นจริงๆครับ ส่วนเรื่องไซส์นั้นผมได้ลองใส่แล้วนะครับ ตัวนี้ตรงกับไซส์ที่เราใส่ปัจจุบันเลย จะไม่เหมือนกับตัว PB 4.0 นะครับ ที่ต้องเผื่อขึ้น 0.5 ส่วนเรื่องพื้นไม่ต้องห่วงครับ ทนทานยาวนานแน่นอนครับ รุ่นนี้คอนเฟิร์มครับ ใส่ตรงไซส์ได้เลย ไม่ต้องเผื่อ เดี๋ยวผมพาชมคร่าวๆนะครับ ตัว upper ผ้าก็จะคล้ายๆกับ Nike Next 3 นะครับ ผมลองดูแล้วก็ระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องพื้นนะครับ ก็จะค่อนข้างนิ่มเลยนะครับ ให้ความรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่ยืนสวมใส่เลยครับ แต่จะไม่ค่อยแน่นเท่ากับตัว PB 4.0 นะครับ ถ้าตัว PB 4.0 จะแน่นกว่าครับ ตรงข้อเท้านะครับก็จะเป็นตัวฟองน้ำนะครับสำหรับล็อกข้อเท้าด้านหลังครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ รองเท้าตัวท็อปขนาดนี้กับราคาขนาดนี้ครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับ จะพาไปทดสอบ 10 กิโลอีกหนึ่งครั้งครับ ครั้งนี้หวังว่าคงจะไม่เจ็บนะครับ เพราะว่านิ้วไม่ชนแล้วครับ ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ครั้งแรกที่ผมสัมผัสเจ้ารุ่นนี้ทำให้ผมรู้สึกและชอบมากๆเลยนะครับ ทั้งน้ำหนักและรูปทรงครับ ส่วนด้านการใช้งานเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอไปเทสก่อน 10 กิโลครับ สวัสดีครับ